ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม่องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อ้าย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ กราบสวัสดี FC แฟนคลับ นายต้นกล้าสุขุสุคนครับ มื้อนี้นำพาวัวบรามันเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับ เป็นบรามันเลือดร้อย เป็นบรามันแดงนะครับพี่น้องครับ ขายตามสภาพนะครับ บรามันแดงเลือดร้อย ไม่พร้อมใบเพชรนะครับ คือว่าเราบ่ได้ขายใบบ่ได้ให้ใบเพชรนะครับ ใส่คำว่าแบรนด์ได้มาจากแบรนด์ชื่อดังพอสมควรครับพี่น้องครับ บอกไว้ก่อนว่าแบรนด์นี้เขาบ่ตีเล่นตีหัวกันนะครับ เป็นวัวบรามันแดงเลือดร้อย โล้นจากการทำเขาครับพี่น้องครับ โล้นจากการเฮ็ดเขานะครับ แดงแสบตาเลยนะครับ แดงโดยพันธุกรรมเลย ชัดเจนเลยครับพี่น้องครับ ขาหน้าตรงตานอกครับพี่น้องครับ ลำเนื้อลำตัวยาว ใบหูโบดนะครับ ขอบตาโบด แข้งขาโบดครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวนะครับพี่น้องครับ กล้ามเนื้อลึกนะครับ เนี่ย ใบหน้าติดขาวๆเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับเนี่ย เป็นไล่ๆนะครับ ไล่ขนเนี่ยธรรมดาเนี่ยครับ แต่ไม่ได้ถึงกับด่างนะครับ เดี๋ยวมันจะมีรูปให้เบิ่งชัดเจนอยู่ครับนี่สีเจ็บเลยครับพี่น้องครับ สีจัดจ้านครับเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้องครับเนี่ย ใบหูมีห้อยเจาะด้วยครับเด้อ เคยใส่เบอร์ใส่หยังนะครับ ตัวนี้ตัวแบรนด์นะครับ แบรนด์ฟังดีๆครับพี่น้องครับ มีตัวภาษาอังกฤษนะครับ ผมไม่บอกเป็นชื่อเขานะครับ ไม่ต้องพูดตามท้องตลาดนะครับ บอกเป็นตัวหนังสือดีกว่านะครับ ตัวภาษาอังกฤษมีตัว S นะครับพี่น้องครับ มีตัว S แล้วก็มีตัว K นะครับพี่น้องครับ ตามข้างตัวมีตัว S มีตัว K 5 3 8 ครับพี่น้องครับ ตัว S กับตัว K 5 3 8 นะครับพี่น้องครับ เป็นมั่วสีแดงดีครับพี่น้องครับ เนี่ยแดงแท้เลยครับพี่น้องครับ พี่น้องลองสังเกตเบื้องลึงครับ ลึงตั้งแต่ปากนะครับ หอนนมกักเลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ส่วนสูงเนาะ ส่วนสูงประมาณ130ปลายถึง40ต้นครับพี่น้องครับ เนี่ยกกหางไงนะครับ เครื่องโบ๊ทนะครับ ขายตามสภาพ ขายตามเกรดครับพี่น้องครับ ดูสันหลังกว้างครับพี่น้องครับ สันหลังกว้าง แล้วก็แผ่นหลังยาวนะครับ ยาวเหยียดดีนะครับ เนี่ยเดินให้พี่น้องรับชมกันนะครับ ก็คือขายในราคาเนื้อครับตัวนี้ครับ เนี่ยขายในราคาเนื้อขายในราคาเกษตรกรจับต้องได้อีหลีครับ คำว่าเกษตรกรจับต้องได้เนี่ย มัน สำหรับงัวตัวนี้เนี่ย บ่แม่นแค่เว้าขึ้นมาลอยๆครับพี่น้องครับขายในราคาเกษตรกรขายในราคามิตรภาพขายในราคาของขวัญให้เกษตรกรผู้เป็น FC แฟนคลับในต้นกล้าครับ นี่ครับ เนี่ยสวยบ่ครับ เอาไปนะครับพี่น้องครับเอาไปพี่น้องก็ไปผสมว่าสิเป็นพ่อเลือดร้อยหรือว่าเลือดผสมแล้วแต่เกษตรกรเลยครับเพราะว่าผมขายในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาครับพี่น้องครับ เนี่ย สวยบ่ครับพี่น้องครับ ขายในราคามิตรภาพขายในราคาย่อมเยาเปิดในราคาฟังดีๆครับพี่น้องเกษตรกรครับ เปิดในราคา เอาเท่าไหร่ดีครับพี่น้องครับเอาแบบปิวเลยไหมนะครับ <laughs> เอาแบบท้ายลงเรา ราคาไปเลยเนาะ ฟังราคาปุ๊บฝ่าวโทรเลยเห็นบ่ 0644867066ครับพี่น้องครับ 0644867066ครับพี่น้องครับ เนี่ย เอาเท่าไหร่ดี นะครับเอาเท่าไหร่ดีเลือดร้อย นะครับ เนี่ยสวยงามป่ะครับพี่น้องครับ นะครับสวยงามมากๆนะครับตัวนี้เปิดที่ 85,000 บาทนะครับพี่น้องครับ 85,000 บาทครับพี่น้องครับ เฮามีบริการรับส่งพี่น้องฮอดบ้านฮอดเฮือนบวกค่าจัดส่งเพียง กิโลละ15บาทคำว่ากิโลครับพี่น้องครับ คำว่ากิโลไม่ใช่น้ำหนักของวัวนะครับ กิโลเมตรนะครับพี่น้องครับสมมุติ100กิโลเมตรก็เป็น 1,500 ครับพี่น้องครับ บ่แน่ครับอยู่ใกล้ถ้าเว้าถึกใจถึกคอก็อาจส่งฟรีนะครับเปิดในราคามิตรภาพเกษตรกรเอาไปรุ่นเอาไปผสมเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับมีติดคอกะผมว่าดีมากๆเลย เดี๋ยวพี่น้องใจเย็นได้เดี๋ยวผมกำลังย่างไป ถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ เปิดในราคา 85,000 บาทครับพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวได้ดูอีกหลายมุมเลยหลายเหลี่ยมเลยครับ ตัวนี้จัดจ้านมากๆจัดจ้านในย่านนี้แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เลือดผสมนี่อายเลยครับ เลือดผสมอายเลยครับพี่น้องครับเนี่ย อย่าใจเย็นนะครับใจเย็น จดเบอร์โทรกันครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับตัวนี้นะครับลูกล่าสุดนะครับพี่น้องครับลูกล่าสุดได้ส่งออกไปที่ประเทศกัมพูชาขายในราคา 850,000 บาทครับพี่น้องครับ ลูกสาวเขานะครับ ส่งไปที่ประเทศกัมพูชาขายในราคา 850,000 บาทครับพี่น้องครับ เนี่ย ผลงานแจกลูกนี่ผมบอกแล้วนะครับไม่ธรรมดาแต่ว่าขายตัวนี้บ่ได้ให้ใบเพชรได้พี่น้องขายในราคา มิตรภาพแล้วก็ขายตามสภาพนะครับ เนี่ย พี่น้องว่ามักกะ พี่น้องมักกะฟ้าวโทรมานะครับพี่น้องครับ ของดีมีหน่อยนะครับของราคาถูกมีน้อยนะครับ ให้เร็วนะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับเด้อเดี๋ยวผมกำลังย่างเข้าไป เนี่ยครับพี่น้องครับตัดภาพเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ยลักษณะการเดินอีหยังถูกต้องหมดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอามักจังโทครับพี่น้องครับเนี่ย แม่สีเวลาทายย้อนแสงดำปึ๊ดเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยลักษณะการเดินนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาด้วยตาเห็นนะครับเนาะ เบิ่งเอาขายตามสภาพ นะครับ เปิดในราคา 85,000 ครับพี่น้องครับ เนี่ยมีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับ เนี่ยสาวข้างหลังไม่ได้ขายนะครับ <laughs> เครื่องบดครับพี่น้องครับเครื่องบดกกหางใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับ โอ้ ลำเนื้อลำโตสุดยอดเลยครับสีสันเนี่ย เด็ดดวงมากๆนะครับเด็ดดวงมาก นะครับ เนี่ยพี่น้องมักกับฟาวโทรมาครับยินดีให้บริการพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับขอบบุญขอบคุณ FC แฟนคลับเนี่ยบ่แม่นสิขึ้นแล้วบ่ <laughs> ขายในค่าแยกลูกครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ นะครับตาดีได้ นะครับผู้ใด เร็วผู้นั้นได้ครับพี่น้องครับ ขายตามสภาพ ขายตามเกรดนะครับ เนี่ย เลือดลอยครับพี่น้องครับเลือดลอย มีแบรนด์มีหยังเรียบร้อยแต่ว่าผมบ่ให้ใบเพชรเด้อครับเด้อนะครับ เอาไปก็ไปใส่พอดีๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีพอแลนทับอยู่แล้วก็โอ้โห ผู้ใดมีพอแลนทับอยู่แล้วนี่ผมแนะนำเลยครับเอาไปเลยนะครับ เนี่ย ลูกเขาฟังดีๆครับพี่น้องครับลูกเขาขายไปนะครับ 850,000 บาทนะครับลงประเทศกัมพูชานะครับ ขอบคุณเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตนะครับฝั่งกัมพูชา นะครับ ส่วนสูง130ปลายถึง40ต้นนะครับแล้วๆนี่ตะหนอกตั้งใหญ่ดีครับ หัวหล่นจากการเฮ็ดเขานะครับพี่น้องครับ ใบหูโบทชัดเจนนะครับขอบตาดำชัดเจนนะครับแข้งขา ดำชัดเจนนั่นคือโบทนะครับ ฝั่งหน้ากว้างมากนะครับแผ่นหลังกว้าง แล้วก็แผ่นหลังเนี่ยยาวนะครับ แท็กซี่บรรยายแบบไหน <laughs> นะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้เนาะพี่น้องเนาะ0644867066ครับ0644867066อยากให้เกษตรกรได้มีเลือดร้อยนะครับได้เข้าถึงคำว่าเลือดร้อยนะครับ เนี่ย สวยงามป่ะครับพี่น้องครับในโอกาสรับผสมเทียมนะครับรับผสมเทียมในราคามิตรภาพเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งว่ามีพอพันธุ์ใดเนี่ยนะครับที่แน่ๆมีแน่นอนครับ KF68 KF31 นะครับมี CY074 มี ใจแอนพริกแดงนะครับมี ปีศาจแดง แล้วก็ณเดชน์นะครับแล้วก็มี เอ้ยมันหลายโตไหมครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ่งภาพประกอบนำมันจังตัวใดงามตัวใดบ่งามจังว่ากันเนาะครับพี่น้องครับ คุณลายหรือไอ้ลายนะครับจากไวแซดเฮาก็มีครับพี่น้องครับผสมในราคามิตรภาพนะครับ เนี่ย ให้เบิ่งครับเบิ่งกันจะๆเดี๋ยวหลังจากนี้ผมใส่ภาพ นะครับบรรยายพร้อมเพลงนะครับภาพกับเพลงบรรยายไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์นำกันแล้วกันครับ ยืนยันนะครับแบรนด์เราไม่ได้บอกในชื่อตลาดเขาเรียกติดปากก็ได้ครับ แบรนด์ก็คือตัว S แล้วก็ตัว K นะครับตัว S แล้วก็ตัว K พี่น้องลองฟังเบิ่งนะครับ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งนึงก่อนนะครับจากข้อนี่ฮอดนมกักเลยครับพี่น้องครับจากข้อฮอดนมกักนะครับ เนี่ย โอ้โห พี่น้องสังเกตเด้อหูเด้อครับเด้อหูมีห้อยเจาะครับ ขายตามเก็บขายตามคุณภาพนะครับ เนี่ย สวยงามบ่ครับพี่น้องครับ เอาไปลุ้นเบิ่งครับวันนี้ผมสิเปิดเพลง พร้อมกับ ให้ชมมั่วนะครับให้ภาพมันบรรยายไปแล้วก็ให้เพลงผมมันขับกล่อมพี่น้องนะครับเป็นเพลงของนายต้นกล้าเองครับพี่น้องครับถ้าถืออกถือใจกับเม่นให้กำลังใจกันได้เด้อครับเด้อรับผสมเทียมนะครับรับผสมเทียม ถืออกถือใจกับฝากพี่น้องใส่กันไลค์กดแชร์โทรมาถามข่าวกันได้ครับ0644867066สำหรับครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่จากน้องกราบสวัสดีครับ
มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิง ส่วนตัวไอมันก็เป็นคนจริงบ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อายมันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว แต่เฮามันคนมากเที่ยวมีรถคันเดียวแต่ว่าสาวหลายคนมีรถคันเดียวแต่ผู้สาวหลายคน เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้อายอยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอายรวมแรงรวมใจปล่อยว่างซาเด้อน้องอายอายขยับน้องขยับน้องขยับอายขยับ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 ยับมาไว้ไว้ ยับมาเอากั เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้ไออยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอ้ายรวมแรงรวมใจปล่อยว่างซาเด้อน้องอายอายขยับน้องขยับน้องขยับอายขยับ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  ขยับขยับขยับยับมาไว้ไว้ เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้ไออยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอายรวมแรงรวมใจปล่อยว่างซาเด้อน้องอายอายขยับน้องขยับน้องขยับอายขยับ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 ยับมาไว้ไว้ ยับมาเอากัน มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิง ส่วนตัวไอมันก็เป็นคนจริงบ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่ไอมันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว แต่เฮามันคนมากเที่ยวมีรถคันเดียวแต่ว่าสาวหลายคนมีรถคันเดียวแต่ผู้สาวหลายคน เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้ เข้ากันได้ อ้ายอยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอ้าย ร่วมแรงร่วมใจปล่อยวางซาเด้อน้องอ้าย อ้ายขยับน้องขยับ น้องขยับอ้ายขยับ ขยับ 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 หยับมาไวไว หยับมาเอากัน เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้ อ้ายอยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอ้าย ร่วมแรงร่วมใจปล่อยวางซาเด้อน้องอ้าย อ้ายขยับ น้องขยับ น้องขยับ อ้ายขยับ ขยับ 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 หยับมาไวไว เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้ อ้ายอยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอ้าย ร่วมแรงร่วมใจปล่อยวางซาเด้อน้องอ้าย อ้ายขยับ น้องขยับ น้องขยับ อ้ายขยับ ขยับ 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 หยับมาไวไว หยับมาเอากัน